วันนี้ครูกุ๊กได้ปลาซิวหางแดงมาอีกแล้วนะคะ จะพาไปทำส้มปลาน้อยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราเอาปลาไปล้างก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากเราเอาปลานะคะ ไปล้างน้ำสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องเอาปลาเนี่ยมาผ่านกรรมวิธีก็คือใช้เกลือนะคะ ในการทำให้ปลาแข็งตัวนะคะ ปลาห้ากิโลนะคะ วันนี้ได้ปลาห้ากิโลเราก็ใช้เกลืออยู่ห้าทัพพีนะคะ ใส่ลงไปแล้วค่ะ แล้วก็ แล้วเราก็แกว่งนะคะ แกว่งเกลือกับน้ำกับปลาอยู่นี้นะคะ ให้ตัวปลาเขาแข็งตัวนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาปลาไปล้างค่ะ ค่ะ เราแกว่งน้ำเกลือในปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาปลามาเช็คดูว่าปลาเขาแข็งตัวหรือยังโอเคแข็งแล้วนะคะ เราเอาปลาไปล้างกันจ้ะ เราล้างตัวปลาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำสาวข้าวค่ะ จะช่วยให้ปลาของเราเนี่ยลดความคาวลงมาได้นะคะ ใช้ค่ะ จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ ในการหมักตัวปลาอีกด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ เกลือค่ะ เกลือก็ยังใช้เกลืออีกนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เกลือปลาห้ากิโลต่อเกลือห้าช้อนเหมือนกันนะคะ คนเกลือกับน้ำซาวข้าวให้เข้ากันนะคะ ก็จะลดความคาวของปลาเราได้นะคะ หมักไว้อีกสามสิบนาทีค่ะ ค่อยมาล้างนะคะ น้ำซาวข้าวกับน้ำเกลือครบสามสิบนาทีแล้วเอาปลาไปล้างจ้า ล้างปลาที่แช่จากน้ำซาวข้าวและน้ำเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช้อน ข้าวเหนียวห้าปั้นใหญ่ๆ แล้วก็กระเทียมค่ะ ใช้กระเทียมหนึ่งกิโลนะคะ ข้าวคั่วครึ่งกิโลจ้า คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันจ้ะ ค่อยๆคลุกนะคะ ค่อยๆนวดจ้า ให้เข้ากันเลยนะคะ หอมจัง หอมข้าวคั่ว หอมกระเทียม กระปุกมาใส่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมักส้มปลาน้อยของครูกุ๊กนะคะ ที่ทำมาจากปลาซิวหางแดงนะคะ ปลาซิวหางแดงเนี่ยใครๆเขาบอกว่าขี้มันขมนะคุณครูไม่นะคะ ถ้าเราทำเป็นนะคะ สุดยอดแห่งความอร่อย สุดยอดแห่งความแซ่บก็คือปลาซิวหางแดงนะคะ ลักษณะของเขาและคุณสมบัติของเขาเนี่ยเขาจะมีรสชาติที่มันนะคะ นี่ค่ะ หมักไว้สามคืนนะคะ เราค่อยมาปรุงนะคะ